สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมี มาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแนวกินง่ายๆสุดแสนอร่อยนะครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดเจียวไข่ ผักหวาน น้ำปลาร้านะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามา ตอกไข่กันซะก่อนนะครับตีไข่ให้ละเอียดละเอียดก่อนนะครับพี่น้องเนาะนะครับ ตีไข่ละเอียดแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปรุงซะก่อนเนาะด้วยน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าไปแล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลาปลาปลานะครับพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้ต่อไปนั่นก็คือผงนัวนะครับพี่น้องผงชูรสนะครับเนาะ ตักมาเต็มแก้วใส่เต็มแก้วว่าได้พี่น้องแม่ บ้านนะครับตากล้องเพิ่นตาเหลือกใส่นะพี่น้องเนาะก็เลยต้องเบาลงแหน่จักหน่อยนะครับ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็ตีให้มันเข้ากันนะครับคนมันเข้ากันเสร็จแล้วเราก็เอาในส่วนของผักหวานที่ล้างไว้เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะมาใส่นะครับแล้วก็กดๆให้มันจม อ่าในไปในไข่นะพี่น้องเนาะในส่วนของผักหวานเรานะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีไปข้างกระทะนะครับ เปิดเตาแก๊สนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็จุดไฟนะครับแล้วค่อยเติมน้ำมันนะครับพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีสิถ่ากระทะร้อนจักหน่อยก่อนนะครับค่อยเติมน้ำมันนะครับพี่น้องเนาะ เติมน้ำมันลงไปแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิ เอียงซ้ายเอียงขวากระทะซะก่อนนะครับวนวนวนกระทะให้น้ำมันมันทั่วนะครับพี่น้องเนาะก็น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็เทกันซะก่อนนะครับว่ามันร้อนดีไปนะครับถ้าน้ำมันร้อนแล้วนะพี่น้องเราก็เทไข่ที่ใส่ผักหวานจากกระปรุงไว้เรียบร้อยใส่ลงไปเลยนะครับเนาะเบิ่งหน้าตานะพี่น้องนะครับ สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิแตะลงไปตรงกลางนะครับตักให้มันแตกอยู่ตรงกลางให้มันไหลลงข้างล่างเนาะครับเนาะสิบ่ได้เอียงซ้ายเอียงขวาให้ไข่มันไหลไปทั้งข้างนะครับใส่ ตะหลิวนะครับเนาะแงะตรงกลางเลย ไข่มันก็สิไหลโลเยิ้มลงไปข้างล่างนะครับพี่น้องเนาะถ้าคิดว่าอีกครั้งหนึ่งมันสุกแล้วนะครับเราก็พลิกกลับด้านนะพี่น้องเบิ่งหน้าตาที่พลิกกลับด้านเรียบร้อยนะครับสิบ่ได้ใส่ตะหลิวกลับเนาะพี่น้องเนาะพ่อบ้านมีก็สิใช้วิธีสะบัดกลับด้านเอาจั่งซี้นะครับ นี่ครับพี่น้อง ไข่บ่แตกนะครับปานใดพ่อบ้านหุ่นหมี มัน นะครับพี่น้องกลับแล้วกลับอีกกลับแล้วกลับอีกนะครับ ม่วนไปในตัวครับพี่น้องนะครับ หน้าตาไข่เจียวผักหวานน้ำปลาร้าเราเนาะพี่น้องเนาะบ่แตกนะครับเอาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีไปตักใส่จานให้เบิ่งนะครับเนาะว่าสิเป็นตากินขนาดใดจั่งใดนะครับพี่น้องเนาะจั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ง่ายๆนะครับเนาะขออ่าจั่งใดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปสิเป็นหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยครับพี่น้อง ไข่เจียวใส่ผักหวาน หอมๆแซ่บๆครับพี่น้องครับ